ขนาดเส้นบัญชาการเดี๋ยวรู้ผลนะ สำหรับ PN.SOCCER เป็นเจ้าของสนามด้วยและเล่นเขาเรียกว่านอกสนามอีกเหมือนกันนะ
ครับเกมเริ่มนะครับขอบคุณพี่เจ้ยนะครับที่มาร่วมด้วยช่วยกันสร้างบรรยากาศสีสันความมันหนองสโหนครับครั้งที่ สองเกมเริ่มนะครับ สีฟ้าจ้ำแมคโครสี แดง สลับดำ PN.SOCCER แชมป์เก่าปีที่แล้วผู้ตัดสินฝั่งนี้ปีชาเกตเจริญกุลฝั่งโน้น จิรวัฒน์ชมพูเสนะครับผู้ดำเนินงานจัดการแข่งขัน หัวเรี่ยวหัวแรงก็ผู้ช่วยอริน แล้วก็พี่เจ้ย เอาเริ่มนะครับเอาธนาดลตายแสงเปิดขวา ได้ไหมตรงนี้ธนเทพเดี่ยววานิชคือหลังไป ผู้สาประตู ผู้สิน ฝั่งโน้นของสมาคมฟุตบอลรุ่นที่สามสิบห้าฝั่งนี้ตัดสินระดับลีกภูมิภาคมาครับนี่ ปีชาเกียรติเจริญกุล เริ่มแล้วครับจับแมคโครซ้ายมา จับแมคโคร เปิดไกลมาให้ธนดลตายแสงสู่หน้าเป็นเพชรเอฟซี โอ้โหเลย ธนดลตายแสงครับ เจอนักเตะต่างชาติมาเยอะเลยครับนี่ เปิดไปตรงนี้ยิงมุมแคบไม่ได้ครับ เออทางฝั่งทีม สุรกรทองเพ็ง สุรกรทองเพ็งนี่บอลอาชีวะนี่แชมป์ประเทศไทยนะครับนี่ เรียนเทคนิคกำแพงเพชร ธนเทพเดียววานิช อยู่ที่กลางนครสวรรค์ธีรพงศ์โสภาคือหลังมาให้ธนาธรวิมานสารเปิด โต้กลับมา ไม่ผ่าน ฝั่งโน้นครับ ชัยพร ธนเทพเดี่ยววานิชเปิด ไม่ผ่านชัยพรใจเอ็ม เป็นทรงพลนี่สามสโมสรนะครับทรงพลเหมทุริน อดีตสุโขทัยเอฟซียุคบุกเบิก แตะมาโอ้โหนี่ ธนเทพ อยู่ที่เก้านครสวรรค์โอ้โหนี่ธนเทพเกี่ยวหลังเท้าธนดลตายแสง ไปได้ไหมปล่อยให้ทรงพลเหมทุรินไม่ทันครับตรงนี้ หมายเลขที่สิบสองของจำเนี่ยอดีตสุโขทัยเอฟซี แพร่แล้วก็ อุตรดิตถ์หรือแม่ฮ่องสอนลืมไปเลย สามสโมสร สิบปีที่แล้ว เจ็ดแปดปีแล้ว
พะเยาพะเยา
พะเยาเออพะเยาเออ ธนาธรวิมานสาร มาที่ธีรพงษ์โสขวาออกขวามาให้ธนเทพเดียววานิช ธีรพงษ์เลยกับชิงแชมป์ภาคกับอุทัยธานีมาแล้วหนึ่งสิบเอ็ดคนนะต๊อกพาไปนี่แหละ หมายเลขห้าของสองฝั่งนี้ จิวาเนื้อแก่คือหลังมาให้ทรงพลเหมาทุรินขวาไปธีรพงษ์โสภา ธีรพงษ์ ธีรพงษ์เล่นสั้นมาธนเทพเดียววานิช วาดริมเส้น ไม่ทันครับจังหวะนี้
เด็กบ้านผมไม่ได้ธีรพงษ์โสภาเนี่ย เด็กบ้านผม เล่นแบ็คดีโหเหนียว เด็กบ้านสีดังเนี่ย
เริ่ม เปิดเกมขึ้นไปครับทางฝั่งทีม พี เอ็น Soccer
ชื่อเล่นชื่อน็อตหรืออะไรเนี่ย
อ่าเปิดมาโอ้โหพักมาลูกนี้ อันนั้นอันนั้นตาประกบเด็กโอ้โหชลกรท้องเพลงโอ้โห เป็นคิกผู้สินบอกเร็วไม่ตรงจุดครับ ผู้สินบอกเป็นการเอาเปรียบผู้เล่นเยอะ เดี๋ยวไปที่ธีรพงษ์โสภาขวาไปให้ธนเทพเดียววานิช ธนเทพเปิดเข้ากลางมา ธีรพงษ์ซ้ายยาวมาทิ้ง ให้ไปที่ทิวาเนื้อเกตทิวาเปิดธนทนสายแสงพลิกได้ไหมธนทนสายแสง อ๋อธีรพงษ์ปาดหนุนมาให้ทรงพลเหมาทุรินทร์ทรงพลตวัดเข้ากลางมาโอ้โห โดนมงโตกลับมาชลกรจะสับไม่มีจังหวะ ไหลมาคืนให้ธนดลตายแสงโดนโต้ครับ โอ้โห บอลออก ตัวสินให้ทางฝั่ง ทีม เล่นสั้นเร็วไปฝั่งนู้นนะครับอนุพงศ์การกูล สายยาวไป ไอ้ธนเทพล็อกหลบมาได้ อันนั้น ผู้สินบอกเข้าฝ่าวให้เป็นลูกฟรีคิกของทางฝั่งทีม จัมแมคโคร จัมแมคโครเนี่ยแชมป์สามรายการซ้อนๆเลยครับเนี่ย โอ้โหปาดทางขวาให้ธนเทพเดี่ยวมานี่ขอสั้นมา เดี๋ยวชลกรว่าชัยมงคลยกโอ้โหคลาสสิกมากลูกนี้ชัยมงคลนาคบำรุง ชัยมงคลล็อกหยุดบัง โดนชลกรทองเพลงเข้าฟาวครับ เป็นคิกของฝั่งทีม พี เอ็น Soccer ครับอานันต์ตันนิติสุพงศ์ ลูกระยะประมาณสิบห้าหลา ยี่สิบหลา ผู้สินจิรพัฒน์ชมพูศรี จับกำแพงนะ อานันต์จะเปิดลูกสูตร ยิงทะลุโอ้โหลูกนี้แม่ไม่ได้ครับชนขานเด้งลงพื้นมา บอลจังหวะใครถึงก่อนครับแม่ โบกเกียร์ทิ้งออกไปนะครับตรงนี้อนุพงศ์การกูล บอลทุ่มของกาแมโคชนกรทองเพลงทุ่มขึ้นหลังมา ให้ที่ชีวาเนื้อเกตชีวาปาดมา ชนเทศเจียวานิชคืนหลังไป ขวาไปทีชนเทศ ชนทรไปไทยสอง จิรพงศ์ออกสายมาทันไหมตรงนี้ ปาดไปพลิกแม่ตรงนี้ โดนบล็อกออกไปกับชัยพรใจเอ็น ทุ่มมาธนดลทันไหม แต่จังหวะบอลเป็นของระหว่าง PN.SOCCER บ้าง เปิดไปได้ครับลูกนี้ อนุพงศ์การกูล อันนั้นเติมไม่ทันครับ ธนทรวิมานสารกว้างเปิดออกขวาให้ธีรพงศ์โสภาเข้ากลางมาให้ธนเทพเดียววานิช ออกซ้ายมา ชลกร ชลกรคืนไป ขวาไปที่ ให้ไปที่พงศธรเป็กไทยสง พงศธรคืนหลังมา ธนทรวิมานสาร มาที่ ชีวาเนื้อเกต ชีวา เปิดไม้ธนดลตายแสงแต่พลิกไปธนดลตายแสงสู่หน้าไปเป็นเอฟซี เปิดไม่มีพื้นที่ก็บอลออกไปครับ อย่างศูนย์ต่อศูนย์นะครับ โอ้คู่คลาสสิก แชมป์ชนแชมป์นะครับเนี่ย โมงมาแชมป์มงคลนาคบำรุงยังไม่พ้นแดนอันตราย บอลมาถึงพงศธรจ่ายเร็วเข้ากลางมาธนเทพไหลขวาไปพงศธรจ่ายมาติดต่อฝั่งนี้โต้กลับมาธนพลศรีใจพงศ์ โอ้โห ผู้ตัดสิน กิรวัตรชมพูศรี อาจถอดใบเหลืองมา ฟรีคิกของระหว่างทีม PN.SOCCER ศูนย์ต่อศูนย์ อนันตันนิติสุภวงศ์ ตอนนั้นยิงเลยไหมนะลูกสูตร โอ้โห แหมตรงนี้ ไปแล้วครับจังหวะโต้กลับมาของทางฝั่งทีมจากแมคโครชนพรทองเพ่งขอเข้ากลางโดนตัดได้ครับนี้ ผู้ตัดสินเป่าให้ เดี๋ยวแกงขึ้นทางฝั่งซ้ายครับทางฝั่ง PN.SOCCER มาโอ้โหนี่ โอ้ โอ้ทอนจากบอลมาได้ไหมโพทอนแปลงไทยสง ขวาไป โพทอนเคาะขึ้นมาให้กับธีรพงษ์โสภา ไหลมาเข้า ด้านกลางสนามให้ ชีวาโอ้โหนี่ สินบอกดึง วิสุทธิ์เรือสีจันทร์ เมฆวัฒนาแสงมี ลงไปแทน เลขสิบแปด ออกมาพักเหนื่อยกัน ธนายุโมกสกุล เปิดโอ้ออกลูกนี้ ครับและผู้ตัดสินจิรวัฒน์ชมพูศรีปันหวี บอกรายการแข่งครึ่งเวลาแรกผลปรากฏว่าเสมอกันที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับสีฟ้าจ้ำแมคโครสีแดง PN.SOCCER พักสักครู่เดี๋ยวมาชมครึ่งเวลาหลังกันต่อครับ
ครับโอ้โหคู่นี้ เบสิกเหนือชั้นจริงๆนะฮะเขาเรียกว่าช้างชนช้าง ใหญ่ชนใหญ่แต่ก็ต้องไปเขาเรียกว่าใหญ่ก็ต้องไปหนึ่งละนะ